สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผม คลิปวันนี้เป็นการสรุปวันพีชอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาสรุปภาค อิมเพลดาว นั่นเองครับ ลูฟี่นะเออ งานงอกแล้วนะครับ พี่ชายเอสที่ไม่ได้เจอกันมาแสนนานนะครับ เจอกันแวบหนึ่งนะตอนที่อาณาจักรอาราบาต้าครับ อยู่ดีๆลูฟี่ได้ทราบข่าวนะครับว่าเอสเนี่ยโดนจับนะแต่เราจะโดนประหารด้วยนะ อยู่ที่อิมเพลดาวครับผมตอนนี้ครับลูฟี่ก็เลยขอให้แฮนค็อกเนี่ยช่วยหน่อยเหอะมาอิมเพลดาวทีนะลูฟี่จะได้ม้วนนิ่มแฝงตัวมาเขาด้วยครับซึ่งณเวลานี้ครับลูฟี่ก็มาถึงที่คุกนรกอิมเพลดาวแล้วครับโดยสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครหลักแล้วก็ถือว่าเป็นตัวบอสนะครับนั่นก็คือพัสดีนะแมกเจลแลนครับรองพัสดีครับมีชื่อว่าฮันเดียบันครับแล้วก็เป็นหัวหน้าผู้คุมอีกคนนึงนะที่มีฝีมืออะไรเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากแมกเจลแลนเลยนะมีชื่อว่าชิริวนะแต่เจ้าชิริวเนี่ยแสบนะเคยฆ่านักโทษทิ้งเป็นว่าเล่นนะครับก็เลยโดนจับเข้าคุกนรกอิมเพลดาวเลเวลหกซะเอง <laughs> ซะอย่างนั้นไปนะลูฟี่ลอบเข้ามาในอิมเพลดาวสำเร็จแล้วครับแต่ในตอนที่ลูฟี่เข้ามาในอิมเพลดาวเนี่ยตอนนี้ลูฟี่ก็อยู่ในที่คุกนรกเลเวลหนึ่งนะครับในเวลาเดียวกันนี่เองครับมีนักโทษคนหนึ่งพยายามจะแหกคุกออกมานะเป็นการกระทำที่สวนทางกันมากๆนะและเจ้าหมอนั่นเนี่ยเป็นคนที่ลูฟี่รู้จักดีอยู่แล้วครับผมบากี้นะเออก่อนหน้านี้ก็โดนจับนะครับมาอยู่ในคุกนรกอิมเพลดาวเลเวลหนึ่งนะสองคนนี้เจอกันโดยบังเอิญครับอีกคนนึงแหกคุกเข้ามาส่วนอีกคนนึงจะแหกคุกออกไปครับโดยปกติแล้วสองคนนี้เนี่ยไม่น่าจะร่วมมือเข้าแก๊งกันได้นะครับแต่บากี้เนี่ยมันเจ้าเล่ห์นะมันเห็นว่าลูฟี่นะครับมี Treasure Mark ของกัปตันจอนซึ่งเป็นของที่บากี้นั้นอยากได้มากๆครับก็เลยคิดออกอุบายนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวแกล้งร่วมมือกับลูฟี่เลยดีกว่าพอได้ Treasure Mark จากลูฟี่เดี๋ยวค่อยชิ่งก็ได้นะครับและด้วยความใสซื่อบริสุทธิ์ของลูฟี่คือลูฟี่มันก็ให้ Treasure Mark กับบากี้จริงๆนะ และจังหวะที่บากี้มันจะชิ่งเนี่ยคือมันบังเอิญนะครับสุดท้ายก็ตกกระไดพลอยโจรนะเออลงไปในคุกนรกเลเวลที่ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆซะอย่างนั้นนะจากคุกนรกเลเวลหนึ่งเนี่ยที่มีชื่อว่าชั้นนรกบัวแดงครับพวกเขาเนี่ยก็ตกมาที่คุกนรกเลเวลสองครับที่มีชื่อว่าชั้นสัตว์ร้ายแห่งโลกปีศาจครับโดยในเลเวลสองแห่งนี้ครับก็ได้เจอกับ mr.3 ด้วยนะช่วยเหลือ mr.3 ออกมาจากห้องขังได้ก็ถือว่ามีผลดีนะพลังเทียนของ mr.3 เนี่ยมันสามารถใช้เทียนสร้างลูกกุญแจขึ้นมาได้ครับซึ่งลูกกุญแจนั้นก็จะสามารถไปปลดล็อกห้องขังอื่นๆได้อีกนะผมเป็นตัวที่มีพลังสารพัดประโยชน์มากนะครับตอนนี้ก็เท่ากับว่า the gang เนี่ยจะมีสามคนแล้วนะครับมีลูฟี่มีบากี้มี mr.3 นะครับแต่เป้าหมายนี่คือต่างกันนะลูฟี่เนี่ยยังจะต้องลงไปหาเอสอีกนะครับแต่ทั้งบากี้และ mr.3 เนี่ยอยากจะขึ้นออกมาจากคุกนรกนะหาจังหวะสวยๆเด็ดที่จะชิ่งหนีอยู่เหมือนกันครับแต่ยังหาโอกาสดีๆไม่ได้นะครับก็เลยต้องร่วมแก๊งร่วมก๊วนอะไรกับลูฟี่ไปก่อนครับลึกลงไปที่เลเวลสามครับเป็นนรกอดอยากครับที่เลเวลนี้เนี่ยก็เจอกับ mr.2 ครับผมแล้วก็ได้ช่วย mr.2 ออกมานั่นเองครับกลายว่า mr.2 นะเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เลือกที่จะให้ความร่วมมือกับลูฟี่ครับในการที่จะช่วยเอสออกมานั่นเองครับคือ mr.2 เนี่ยเป็นคนที่แบบน่าประทับใจมากๆนะเออโผล่มาแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางเอาชีวิตเข้าแลกตลอดนะเห็นลูฟี่เป็นเพื่อนนะครับด้วยมิตรภาพที่ดีต่อกันและกันนะก็เลยเลือกที่จะช่วยเหลือลูฟี่ครับและอีกเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้ mr.2 เนี่ยอยากจะลงไปในชั้นที่ลึกกว่านี้ครับ mr.2 เนี่ยเขาอยากจะเจออีวันคอฟนะราชินีแห่งกระเทยครับเป็นคนแห่งปาฏิหาริย์นะเออ mr.2 ก็อยากจะเจอสักครั้งหนึ่งนะครับพอลงมาที่ชั้นสี่ครับตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์มันค่อนข้างวุ่นวายนะครับเพราะว่ามีนักโทษแหกคุกออกมาถูกไหมทำให้บอสที่คุมคุกนรกแห่งนี้เนี่ยต้องออกโรงครับนั่นก็คือแมกเจลแลนด์นั่นเองครับมีการเผชิญหน้ากับแมกเจลแลนโดยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ครับคือลูฟี่ก็สู้กับแมกเจลแลนนะคือแบบสู้ยิบตาสู้เท่าที่สู้ได้นะแต่ก็สุดท้ายนะครับผมทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดีนะ โดนพิษของแมกเจลแลนนะครับไปหลายชนิดเลยทับซ้อนกันหลายชนิดนะครับทำให้ลูฟี่เนี่ยมีแต่ตายกับตายเท่านั้นนะโอกาสรอดเนี่ยทับเท่ากับศูนย์เลยนะลูฟี่ที่โดนพิษไปเต็มตัวเนี่ยกำลังจะตายอย่างทุกข์ทรมานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแต่บอนจังก็มาอีกแล้วนะผมคือในตอนแรกที่ลูฟี่เผชิญหน้ากับแมกเจลแลนเนี่ยไอ้บอนจังก็แบบชิ่งหนีไปก่อนนะคือกลัวมากนะ แต่พอลูฟี่กำลังจะตายนะเออบอนจังก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับมาช่วยลูฟี่ครับตั้งใจจะพาลูฟี่เนี่ยไปหาอีวานคอฟครับมนุษย์แห่งปาฏิหาริย์ครับโดยหวังว่าอีวานคอฟเนี่ยน่าจะสามารถช่วยเหลือชีวิตลูฟี่ได้นะบอนจังพาลูฟี่ไปหาอีวานคอฟที่คุกนรกเลเวลห้านะครับผมคือก็คาดเดาว่าอีวานคอฟเนี่ยน่าจะอยู่ณที่แห่งนี้ครับแต่พอมาสถานที่เลเวลห้าจริงๆคือหาอีวานคอฟไม่เจอครับแถมยังมีข่าวด้วยนะครับว่าอีวานคอฟเนี่ยหายสาบสูญไปจากคุกนรกอิมเพลดาวแล้วด้วยนะเท่านั้นยังไม่พอครับยังโดนพวกหมาป่าเล่นงานอีกด้วยครับบอนจังโดนหมาป่าเล่นงานลูฟี่จัดการหมาป่าพวกนั้นให้สลบไปด้วยฮาคิราชันลูฟี่ก็สภาพปางตายอยู่แล้วนะครับผมทั้งคู่นี่ก็สลบเหมือดกันไปตามๆกันนะแต่ในช่วงเวลานั้นเองครับก็มีอินาซึมะเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาและได้ทำการช่วยเหลือทั้งลูฟี่แล้วก็ทั้งบอนจังด้วยนะครับโดยพาไปพักรักษาตัวที่คุกนรกเลเวล ห้าจุดห้า ครับในเลเวล ห้าจุดห้า เนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นความลับนะเออพวกผู้คุมพวกคนในอิมเพลดาวเนี่ยไม่มีใครรู้เลยนะครับว่ามีตัวตนของเลเวล ห้าจุดห้า อยู่นะเลเวล ห้าจุดห้า เนี่ยก็จะเป็นแหล่งซ่องสุมนะครับเป็นนิวคามาแลนด์นะครับมีการปกครองโดยอีวันคอฟนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่แบบอยู่กันอย่างสุขสบายเลยนะผมสำหรับคุกนรกแห่งนี้นะคือแบบยินอยู่กันสบายเฮฮาปาร์ตี้กันเลยทีเดียวอ่ะพอบอนจังฟื้นขึ้นมาก็ได้ทราบนะครับว่าตอนนี้ลูฟี่กำลังได้รับการรักษาอยู่ครับโอกาสรอดของลูฟี่เนี่ยต้องบอกว่าต้องเป็นปาฏิหาริย์จริงๆครับเพราะว่าโอกาสรอดของลูฟี่นั้นมีเพียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับแถมยังต้องใช้อายุขัยสิบปีข้างหน้านะเออเพื่อมายืดชีวิตไม่ให้ตายในเวลานี้ครับถ้ารอดไปได้นะครับลูฟี่ก็จะอายุลดลงสิบปีครับแต่คือยังไงก็คุ้มนะคือมันตายเร็วขึ้นไม่เป็นไรแต่ไม่ตายตอนนี้ก็พอนะและแล้วปาฏิหาริย์ก็เป็นจริงครับลูฟี่แม่งรอดเฉยนะและรอดแบบเวอร์มากนะเพราะว่ามันรอดแล้วก็ฟื้นตัว ได้เร็วกว่าที่มีการคาดการไว้เยอะมากนะพอลูฟี่ฟื้นขึ้นมาครับก็ได้มีการเล่าเรื่องการที่จะช่วยเอสที่เป็นพี่ชายอ่ะให้กับอีวานคอฟฟังครับและตอนนี้อีวานคอฟก็ได้รู้แล้วนะครับว่าลูฟี่นั้นเป็นลูกของดากอนครับทำให้ในตอนแรกเนี่ยอีวานคอฟเข้าใจผิดไปด้วยนะครับว่าลูฟี่เป็นลูกดากอนลูฟี่มีพี่ชายเป็นเอสเอสเองก็คงจะเป็นลูกชายของดากอนด้วยเช่นกันนะครับทำให้อีวานคอฟเนี่ยไม่สามารถอยู่เฉยได้นะตกลงที่จะร่วมมือกับลูฟี่ในการช่วยเหลือเอสนะที่คิดว่าเป็นลูกชายของเพื่อนตัวเองนะครับผมและแล้วครับกองกำลังที่ถูกเก็บซ่อนมาอย่างยาวนานในอิมเพลดาวแห่งนี้ครับก็เคลื่อนไหวนะผมไปที่คุกนรกเลเวลหกนะเออซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการจับกลุ่มเอสอยู่นั่นเองครับแต่พอไปถึงจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอสไม่อยู่แล้วนะเพราะเอสนั้นได้ถูกพาตัวออกไปแล้วนะผมกำลังจะไปที่มารินฟอร์ดนะเป็นสถานที่ที่จะใช้ประหารเอสแล้วก็มีการถ่ายทอดไปทั่วโลกด้วยนะครับมาถึงที่เลเวลหกแห่งนี้ก็เจอตัวแบบโหดๆหลายตัวนะก็อย่างเช่นจินเบนะเออลูฟี่ก็เจอกับจินเบครั้งแรกนะที่อิมเพลดาวแห่งนี้นะครับตอนที่จินเบเจอลูฟี่ครั้งแรกเนี่ยจินเบก็รู้สึกทึ่งในตัวลูฟี่เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยไอเด็กน้อยคนนี้นี่มันมาได้ยังไงวะปกติแล้วคนธรรมดาทั่วไปต่อให้มีหนึ่งชีวิตหรือสองชีวิตเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะมาถึงเลเวลหกนี้ได้แน่นอนนะแล้วก็ไม่มีใครบ้าที่จะบุกรุกป้อมปราการคุกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแห่งนี้มาได้แน่นอนนะเออจินเบก็แบบทึ่งๆนะรู้สึกเซอร์ไพรส์ในตัวลูฟี่เหมือนกันนะครับอีกตัวแสบอีกคนหนึ่งที่ถูกขังอยู่ในที่แห่งนี้ครับคลอกโครไดนั่นเองครับก่อนที่จะออกจากคุกนรกเลเวลหกครับก็ได้มีการช่วยเหลือทั้งคลอกโครไดแล้วก็จินเบนั่นเองครับมาช่วยกันแหกคุกนะครับตัดมาที่ฝั่งบากี้กับ mr.3 ครับไอ้สองคนนี้คือมันก็ชิ่งหนีบอลจังมาในตอนที่บอลจังเนี่ยลงไปที่คุกนรกเลเวลห้านะครับแต่ก็คือยังแหกคุกออกมาไม่ได้สักทีครับก็วนเวียนป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมานะแต่ตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าพวกนี้นะก็ได้ทำการปล่อยนักโทษออกมาหลายคนเลยนะเพื่อที่ให้นักโทษพวกนั้นเนี่ยก่อความวุ่นวายครับและสองคนนี้เนี่ยจะได้ฉวยโอกาสหนีชิ่งหนีอะไรกันไปนะคือปล่อยเขาไม่ได้แปลว่าหวังดีอะไรกับเขานะคือมันปล่อยเขาเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเป็นตัวล่อนะส่วนทางด้านคลอกโคไดที่ได้เป็นอิสระแล้วเนี่ยก็ยังไม่ลืมนะที่จะมาช่วยมือขวาของเขานะ mr.1 นั่นเองครับก็อยู่ในคุกนรกเลเวลสี่นะคอกโคไดก็มาช่วยเหลือนะครับแล้วก็ชักชวนเข้าสู่วงการอีกครั้งนึงบอกบอกว่ามาเป็นเด็กข้างใครฉันมาเดินมาเดินตามพี่หมาไม่กัดชีวิตจะได้สุขสบายเหมือนเดิมแล้วและไอ้ mr.1 มันก็ตอบโอเคนะคืองงกับมันมากนะคือไม่มีชีวิตไม่มีแนวทางการใช้ชีวิตของตัวเองเลยคือคอกโคไดชวนไปไหนไม่ก็ไปตลอดนะเจ้าหมอนี่นะในระหว่างที่อิมเพลดาวเนี่ยกำลังชุลมุนวุ่นวายเพราะว่านักโทษนี่คือแหกคุกกันมาเยอะมากนะเป็นเหตุการณ์ระดับประวัติศาสตร์เลยนะที่มีนักโทษเนี่ยแหกคุกออกมาจำนวนมากขนาดนี้ก่อความวุ่นวายได้ถึงขนาดนี้นะครับในขณะนั้นเองครับก็มีหนวดดำนะครับผมมาที่อิมเพลดาวอีกทีครับผมนี่แม่งวุ่นวายอะไรเข้าไปใหญ่นะหนวดดำเนี่ยเข้ามาสร้างความเสียหายแล้วก็เล่นงานคนในอิมเพลดาวไปได้แป๊บหนึ่งนะก็ต้องเผชิญหน้ากับแมกเจลแลนและแมกเจลแลนก็โจมตีใส่ ulti ทีเดียวหลับกันยกแก๊งเลยครับ แต่คือหนวดดำมันก็ไม่ตายนะสุดท้ายเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากชิริวครับหนวดดำกับชิริวก็ไปที่คุกนรกเลเวลหกนะเออแล้วก็ไปช่วยเหลือพวกเหล่านักโทษระดับตำนานนะครับเอามาเป็นพรรคพวกได้เลยครับก็เลยกลายเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งมากๆนะสำหรับหนวดดำนะครับส่วนทางด้านลูฟี่ครับพวกแก๊งคนแหกคุกเนี่ยก็สามารถที่จะชิงเรือจากกองทัพเรือมาได้นะเออแล้วก็เอาเรือได้แหละครับหนีออกมาจากอิมเพลดาวครับมุ่งหน้าไปที่มารีนฟอร์ดครับถือว่าเป็นการกระทำที่เซอร์ไพรส์มากนะแต่จริงๆแล้วการที่จะออกจากอาณาเขตนี้ได้เนี่ยมันมีปัญหานะเพราะว่าประตูแห่งความยุติธรรมเนี่ยไม่มีทางที่จะเปิดให้กับคนนอกอยู่แล้วนะครับแล้วคนที่แบบหนีออกมาเนี่ยโอ้เขาไม่เปิดให้หรอกนะแต่ว่ามันเปิดออกมาเฉยเลยเว้ยนั่นเป็นเพราะว่า mr.2 เนี่ยยังอยู่ที่อิมเพลดาวครับแล้วก็ปลอมตัวเป็นแมกเจลแลนครับออกคำสั่งหลอกให้เจ้าหน้าที่ของอิมเพลดาวนั้นเปิดประตูแห่งความยุติธรรมให้พวกลูฟี่เนี่ยหนีไปได้ครับเป็นการเสียสละตัวเองอีกแล้วนะผมสำหรับ mr.2 นะแล้วในตอนนั้นเนี่ยครับ mr.2 นะก็กำลังจะต่อสู้เอาชีวิตเข้าแลกกับแมกเจลแลนเลยนะผมตอนนั้นก็ลุ้นมากนะ mr.2 กูไม่น่ารอดนะตายแน่ๆนะผมบอลจังของเรานะแต่ท้ายเนี่ยคือบอลจังเขาไม่ได้ตายนะคาดว่าในตอนที่บอลจังกำลังจะต่อสู้กับแมกเจลแลนเนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่หนวดดำนั้นเนี่ยไปเอาพรรคพวกจากเลเวลหกเสร็จแล้วแล้วก็กลับขึ้นมาแล้วก็ได้เล่นงานแมกเจลแลนอะไรไปนะ mr.2 ก็น่าจะอาศัยจังหวะช่วงเวลานั้นเนี่ยหนีมาได้นะก็เลยอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็กลายเป็นราชินีคนใหม่ของคุกนรกเลเวล ห้าจุดห้า นะครับ ตอนนี้ครับพวกแก๊งแหกคุกจากอิมเพลดาวนั้นก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่สงครามมารินฟอร์ดครับผมเป้าหมายหลักของลูฟี่นั้นก็คือทำยังไงก็ได้ทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่ชายของเขาให้ได้นั่นเองครับให้รอดพ้นจากการประหารนั่นเองครับส่วนเรื่องราวในการสรุปภาคมารินฟอร์ดนะครับผมอ่าเดี๋ยวทำให้อีกคลิปหนึ่งนะครับก็รอดูกันต่อได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมต้องจากกันไปก่อนแล้วนะคิดเห็นอย่างไรครับผมกับภาคอิมเพลดาวนี้ครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมกับพี่โปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
สำหรับวันนี้เราจะแนะนำเกมมีคุณค่าในความทรงจำประเภทเกมต่อสู้แล้วก็ตะลุยด่านนะครับนั่นก็คือเจ้าเกมชาวเกาะผจญภัยนะครับผมมีการอาวุธมาเขวี้ยงปานะครับหรือว่าขี่ไดโนเสาร์ปล่อยพลังในการตะลุยด่านต่างๆครับซึ่งเครื่องนี้ครับจะมีด้วยกันถึงสี่ภาคเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าตะลุยด่านกันให้ตาแฉะไปเลยนะครับสี่ภาครวดเกมต่อสู้ตะลุยด่านสุดมันครับ Mighty Final Fight ครับเลือกตัวละครหนึ่งในสามตัวครับแล้วก็มาต่อสู้ตะลุยด่านนะผมซึ่งเป็นเกมที่พี่ชอบมากในวัยเด็กนะโคตรมันนะเกมนี้เกมระดับตำนานเกมนี้ครับซึ่งถือว่าเป็นเกมขึ้นหิ้งนะครับผมในยุคเกม Family Com นะครับ Street Fighter นั่นเองครับเรานักสู้ผู้มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวครับต่อสู้กันข้างถนนตามชื่อเกมครับผม Street Fighter นะฮะเกมตะลุยด่านสุดมันอีกอันหนึ่งครับผมนินจาเต่าครับผมเลือกนินจามาสักตัวหนึ่งในสี่ตัวนะครับแล้วก็มาเลือกตัวละครนั้นนะครับในการต่อสู้ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้มันจะคล้ายๆกับเกมฝึกทักษะฝึกไหวพริบนะครับเกม Popeye ครับเป็นเกมที่เล่นเพลินๆในวัยเด็กอีกเกมหนึ่งเหมือนกันครับเกมต่อสู้ตะลุยด่านระดับตำนานอีกอันนี้ก็ผมจูเรนเจอร์นะครับหรือถ้าชื่อภาษาอังกฤษก็ต้องเรียกว่า Power Ranger นะเป็นเกมที่มันมากๆอีกเกมหนึ่งนะ มี ห้า สีนะครับผมตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับกระบวนการ ห้า สีอันนี้ครับระดับตำนานจริงๆครับทั้งหมดนี้ครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะผมจากทั้งหมด สี่ร้อย เกมในเครื่องเดียวครับมีเกมในเครื่องเลยไม่ต้องใช้ตลับนะสามารถเอาเกมเนี่ยไปต่อเล่นกับทีวีแบบจอใหญ่ก็ได้ด้วยนะตอนนี้ราคาพิเศษนะครับผมจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับต้องบอกว่าเกมคลาสสิกระดับตำนานนี้ครับเป็นเกมที่หาโคตรยากนะครับผมถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับสามารถแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะครับผมเกมมีจำนวนจำกัดนะครับ